ดอกไม้ธูปเทียนทองใช้ถึงลานพระสีวลีจ้ะ สาธุ ฉะนั้นว่าสร้างบารมีให้เต็มอิ่มนะ พอไปถึงลานพระสีวลีแล้วก็เดินถือพลอยเป็นอย่างเดียว ถือพลอยกับแผ่นทองนะ
กองทุนโรงทานบาท นมัสการรอยพุทธบาท ศาลาพุทธไสยาสน์ ศาลาพระนอน จุดที่ 4 เนี่ย เป็นจุดสุดท้ายของวัด
หันมาทางนี้อีกทีนะ ที่กำลัง นะครับ สำหรับทางด้านดอกไม้ธูปเทียน พี่น้องต่อแถวขวามือเลยครับ นี่แถวนี้เลย พี่น้องไปทำบุญหนึ่งชุดละ 40 นะ มีแบงค์ 20 สองใบใส่บาตรเลย แล้วหยิบสามอย่าง คนไหนมีแบงค์ 100 แบงค์ 500 แบงค์ 1,000 เดี๋ยวก็ทอนเขาแลกให้เลย ส่งไปเลยค่ะ บอกเขากี่ชุดแค่นั้นแหละ นะ ใครมีแบงค์ 40 จบพุทธจบเก้าใส่บาตรหยิบไปสามอย่างค่ะ นั่นแหละ 40 ใส่บาตรเองเลย คนไหนมีแบงค์ 100 แบงค์ 1,000 แบงค์ใหญ่ๆ เดี๋ยวเขาแลกให้ เดี๋ยวก็ทอนให้ เอาอีกนะคะ ข้าวสารโรงทาน อาหารโรงครัว เข้ามา เข้ามา บุญข้าวบุญน้ำมาร่วมทำบุญ ไม่มากไม่น้อย ทำบุญสัก 100 ให้มาลงชื่อ เดี๋ยวมอบวัตถุมงคลให้พร้อมกับเลขมงคลเลยนะ เลขโชคลาภ นี่แหละ ปูนหินทราย ปูนหินทราย มา
ၶႃႈၵေႃႈလႆႈဝႃႈ။
คุณแม่ก็ชื่ออะไร
သႂ်ႇၶႃႈၵေႃႈလႆႈ။
นะ
ဢဝ်သၢႆးၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ။
ปูนหินทราย 100 เนี่ย กองบุญรวมเลย ปูนหินทราย 100 มาเขียนชื่อนะ จะได้มอบวัตถุมงคล แล้วไปหิ้วหินหิ้วทรายได้เลยนะ หามีแต่ชื่อไม่ได้ทำบุญ เนี่ย 100 ของเราใช่ไหม ถาทิ ฐานิต คุณฐานิต นะ คนงาน คนงาน คนงาน
ၵေႃႈၶိုဝ်း ၶီႇၼႆႉၵေႃႈလႆႈဢေႃႈ။ လႄႈ လႅင်းတီႈမႅၵ်ႇဢႃႈၼႆႉ ၶီႇၼႆႉ။
มีข้าวสาร
ให้เลี้ยงจี้ก่อนแหละ
มีอาหาร มีน้ำ มีหลอดไฟ กองบุญใหญ่เลย โอ้ โมทนาบุญให้กับทางด้านบริษัทมนทการ เพื่อที่อยู่อาศัยต่างๆ
เอาหมอถุงไฟมาให้หน่อย มันมีทรายให้มีก้อนหินเนี่ยนะ ใบนั่นแหละ เอาทรายก่อน ทรายก่อน โฮมอยู่จันทร์ ในร้อยทางก็ต้องบูชา ขึ้นเขาคิชฌกูฏค่ะ ใช่ค่ะ
มันสั่นไง มันสั่น เหนื่อย
พักผ่อนให้ดีเถอะ เนี่ย สายน้ำ เขาจะให้เอาขึ้นมาเนาะ เนี่ย กูบอกขึ้นมาเนี่ย
เขาก็เป็นไง
ยัง พักกันดิ พักแล้วก็พักสิ
เอาพักนี่แก้ไปถึงง่ายๆ อ่ะ กะถ้าขึ้นมาแทงอินนะนะ นะ พักในวันนี้ พักในวันนี้
ไม่เห็นไอ้นุ้ยเฮ้ย ไม่เห็นไอ้นุ้ยเลย ไปไหนอ่ะนุ้ยน่ะ
อยู่ข้างบนมั้ง นี่ไง
เนาะ หรือจะเป็นข้าวสาร นะกระสอบละ300 บาทนะครับ นะก็ขออนุโมทนานะครับเจริญเจริญตานะคุณพี่ผู้ชายนะ เราขึ้นเสลียงมาสบายสบาย นะมาถึงเนินเมตตานะครับเจ้าหน้าที่เสลียงเขาก็วางเราไว้ นะเพื่อให้นักบุญนั้นได้มาร่วมบุญกัน นะแต่ว่าทางนี้แหละทางนั้นก็อยู่ที่แรงศรัทธาของคุณพี่ชายนะครับ ต้องการทำบุญเท่าไหร่100 200อะไรนะครับ ปูนซีเมนต์เขียนชื่อหน่อยเนาะเขียนชื่อด้านนี้เลยนะ คุณพี่ชายกับคุณพี่สาวนะร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์ภาวะพุทธานนท์ มหา ณมหาสารคามนะครับร่วมบุญ100 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับเนาะการทำบุญนะครับเราไม่ว่ากัน
ตรงนี้มันชน
ก็เหมือนเดิมลำไม่ได้ลำปั๊บเห็นท้าวเวสสุวรรณมายืนจ้องอยู่นะ จนที่สุดแกก็ไปเจอหนุ่มคนหนึ่งแกมีประสบการณ์
ฝั่งนู้นดิซ้ายดิ ขึ้นซ้าย
แกก็บอกว่าเฮ้ยก็ไปจุดธูปขอ
กาหลีจิกที่โยค่ะ
<laughs> จะที
เขา เราไม่ได้ตั้งใจไปลักไปขโมยเขาที่ไหนมันหยิบผิดมาตอนนี้งานเขาปิดแล้วมันจะขึ้นยังไง เดี๋ยวปีหน้างานเขาเปิดแล้วก็เวลาที่เราไปวัดเนี่ยก็ได้เรากราบใครก่อนระหว่างพระประธานกับเจ้าอาวาสกับลูกวัด ให้กราบพระประธานก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครมา
ตาไม่ถูกใส่บาตร
ระวังลบนะ เดี๋ยวลื่นทราย
น้องกลับไปเมื่อ170หลวงปู่เพชรท่านมาได้ 7 วันกับการเดินทางผ่านลงคงไปสาราสัตว์สุดท้ายถ้าท่านไม่ศรัทธาตั้งมั่นท่านจะเสี่ยงชีวิตมาเพื่ออะไร แล้วก็นำกันมากราบมาไหว้เรื่อยมาจนมาถึงยุคที่สองยุคหลวงปู่หนังนี่ก็ยังลำบากมากยุคหลวงปู่เขียนนี่ก็ยังลำบากมากนะ พอเรามองอย่างนี้เรา
เป็นน้องอ้อม
เป็น
นั่นเป็นพี่
ถวายพระทหารแด่พระสงฆ์ เมื่อเช้า
ก็ 30
เนี่ย
นั่งตังกว่าเยอะ ไปเยี่ยวเลย ห้อยตี๋น ไปกว่า เปิ้นนั่งไว้ดีกว่ายัง
ได้เหรอคุณ แลน 38 หรือเปล่า เดินไปด้านหลังโรงน้ำชา 20 เมตร เดินข้ามสี่แยกไปก็ถึงห้องน้ำเลย ส่วนด้านบนนี้มีกองบุญให้พี่น้องได้ร่วมบุญกัน ท่านที่จะเปิดบัญชี ก็มีบุญ ทำบุญถวายพระที่แรงศรัทธา จะมากจะน้อยจะร้อยจะยี่ยังไงก็ตามที ถือว่าเป็นบุญของ
လိူတ်ႇႁႅင်းၼေႃႈ။ ၵိၼ်ယႃႈပေႃႈ။
บุญสองน้อยที่รับไปต้อง
อันนี้อยากกินน้ำเปล่า
นนท์กินน้ำปะ
แล้วก็
น้ำอยู่ข้างหลังอ่ะ
แก้นะฮะ
เดี๋ยวเอาแก้วตรงนี้ก็ได้
เอาแก้วมา
ชุดรวยรอดปลอดภัย สาริกาเอาไปรวย
แก้ว ขอแก้วอันหนึ่ง
สาริกาเอาไปรวย เบี้ยแก้ที่ปลอดภัย เบี้ยแก้ แก้คุณไสยป้องกันภัย ทางราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไป บุญส่งให้สวัสดี
ทำไมป้ายนี้ไม่เห็น
มาถึงกันใหม่ๆ
เออ นี่ไง
ท่านก็นั่งพักกันก่อน แล้วก็
พาขึ้นไป ขึ้นไป
ดื่มน้ำชากันซะก่อน ก่อนดื่มอย่าลืมเป่านะ เดี๋ยวลิ้นพอง
เน้นน้ำเปล่า เอาก๊อกนั่นน่ะกินน่ะ น้ำเปล่า
ไม่รู้บอกใคร ไป หรือเปล่า หรือพองไปแล้วก็ไม่รู้
ไป ขึ้นไป
ก่อนดื่มอย่าลืมเป่านะ เดี๋ยวลิ้นพอง แล้วก็ท่านที่จะเข้าห้องน้ำห้องสุขา
ขึ้นไปก่อนนะ
เดินไปด้านหลังโรงน้ำชา 20 เมตร
อ๋อ เดินไปทางไหนวะ
สี่แยกไปก็ถึงห้องน้ำเลย
ห้องน้ำยังไหนวะ
ส่วนด้านบนนี้มีกองบุญให้พี่น้องได้ร่วมบุญ
เดินไป 20 เมตรวะ
มีบุญถวายภัตตาหารเช้า
อ๋อ อันนี้ได้ขึ้นเขาแล้ว တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈမီး တၢင်း ၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈမီးၵႃႈ။
บุญ
มีหยังล่ะ
บุญให้พละกำลัง บุญให้ความแข็งแรง ความอดอยากยากจนข้นแค้นจิต ตลอดชีวิตอย่าประสบอย่าพบเห็น มีคำว่าไม่มีที่ลำเค็ญ ความร่มเย็นจะไม่ขาดทุกชาติไป บุญเป็นของท่าน ท่านเป็นผู้กำหนด
ไปใกล้ถึงแล้ว
ทีนี้ท่านที่จะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ หรือว่าแลกแบงค์ใหญ่เป็นแบงค์ย่อย แลกแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ 20 แลกได้ที่เจ้าหน้าที่การเงินนะฮะ ถ้าจะทำบุญก็มาที่โต๊ะโฆษก ถ้าจะแลกสตางค์ก็ไปแลกที่โต๊ะการเงินนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ถ้ามานั่งตรงนี้เอาสตางค์ใส่บาตรนี่ถือว่าทำบุญ ที่จะทำบุญวันเกิด Happy Birthday คนไทยที่จะเกิด
Happy birthday, happy birthday.
ใส่บาตรก็จะทำวันเกิดที่วันเกิดแต่ละวันไม่มีกำลังวันไม่เท่ากัน
ၼႆႉ တီႈၼႆႈၵေႃႈ ၼမ်ႉၼႆႉ ၼမ်ႉၼႆႉၼေႃႈ တႄႉဢမ်ႇၸႂ်ႈၼမ်ႉမိူဝ်ႈၵႆႈဢႃႈမႃး ၼႆႉပဵၼ်ၼမ်ႉမတူမ်ႈဢႃႈ။
มะตูม น้ำมะตูม
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยากกินมากินดู แต่ว่าน่าจะจืดอะ
ไม่อร่อย
หนูดึงแม่ แม่ก็เหนื่อยสิ
ถึงละ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ขึ้นนี่ไง ขึ้นไปก่อน อ๋อ นี่ไง เนี่ย ทรายเนี่ย ทรายไว้นี่ ใช่ นี่แหละ ดูถุงมัน อ๋อ นี่เทใส่ไง
น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระราชินี ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ ท่าน
ไปต่อปะล่ะ
มีความรัก มีความสมัครสมาน มีความสามัคคีปรองดองกัน ร่วมกันในการที่จะธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติ
นี่ไง ไปซ้ายนี่ไง
สถาบันพระศาสนา
ทางเดียว
และเทิดทูน
เข้าวัดนั่นแหละ มีห้องน้ำ มี
สถาบันแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับสังคมไทยชั่วกาล
ไปก่อนนะ เสื้อขึ้นเลขคอก่อน
ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนกุศลผลบุญกัน อิมินา ปุญญกัมเมนะ
อิมินา ปุญญกัมเมนะ
ขอเดชะ ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอญาติ
จะหลงกัน ลำน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็ออกทางนี้เลยจ้ะ เศรษฐีเขาออกทางนี้กันนะ
รองเท้าใช้เขาออกทางนู้นนะคะ รองเท้าใช้
อย่าร้องลูก อย่าร้อง ไม่มีดนตรี อย่าไปร้อง
ถูกรางวัลที่ 1 แน่นอน รองเท้าใหม่ใกล้ฉัน ต้องหาแล้วตอนเนี้ย
จิตขอพร ให้ท่านได้เปล่งวาจาว่าตามดังๆ นะ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะคาระเวนะ วันทานะ Namāmihaṃ. Dutiyampi imaṃ buddhapādaṃ saccakāravena vandāna namāmihaṃ. Tatiyampi imaṃ buddhapādaṃ saccakāravena vandāna namāmihaṃ. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชา
เพราะว่าตรงนั้นเราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ทางด้านล่าง ถ้ามองมาเห็นที่ลานพระบาทนี่เห็นอย่างชัดเจน
วัดสิงห์นะ อ๋อ ลงขึ้น ลงขึ้น ลง
เอาป่ะ ไปกินป่ะ
อันนี้นะ ตาเอียง ละอ่อน จิ้มตวยแห ตาด้วยแห สุดแน่ อันนวดหลัง เอาตาด้วยแห อันไหน ตาขัดไอ้นี่ เขาโฆษณาของเขานั่นแหละ เอาตาด้วยอีก กว่าได้ดีๆ แกมาถึง กี่เขาไม่ยั่งเลย
พอจะฟ้าทันใช่ไหม
โห เมียงนาของ ทำถึงอ่ะโย มันถึงแนวแล้ว ไม่รู้ดิ
เหลือใครอีกไหม อาโม อาโมอยู่นี่ค่ะ สู้เปล่า เจ๊เดินไปก่อนโมอีกมั้ง เจ๊ เจ๊
ก็จะถึง
คิว ขึ้นแล้ว แล้วเราลงยังไงต่อ คิว
เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญนั้น สามกองด้วยกัน กองแรก สาธุชนท่านใดมีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจาก
ครับ หยิบให้ได้สามมงคลนะครับ ใบโพธิ์เงินโพธิ์ทอง พี่สาวขา ครับ หนึ่งชุดแลกเงินจุดครับ รถสแตนเลส จุดรับแลกเงินนะครับ มองไปตรงรั้วนะ ตรงมุมตรงโต๊ะครับ จุดรับแลกเงินกัน ครับ ต้อนรับทุกสายบุญ ต้อนรับพลังศรัทธาทุกคณะศรัทธาฟังนะ ขอบารมีครับ สักคนละหนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาสัก 1 นาทีจะได้เข้าใจนะครับ ใครจะกราบไหว้พระบาทครับ มองมาที่ศาลา ศาลาบุญกองอำนวยการกลางหน้าศูนย์กลางเซ็นเตอร์ ครับ การกราบไหว้พระบาทหยิบสามมงคล พี่สาวครับ หยิบสามมงคล ใบโพธิ์เงิน
ก็กินน้ำบุญ เรียกอะ เรียกฟ้าเลย
ปัจจัยส่วนตัว
มา มา
ถือว่าเป็นบุญใหญ่หลวงเนาะ มาจ้า มาจากไหนจ้าโยมจ้า สุพรรณบุรี ร่วมบุญมาหนึ่งกองบุญ 100 บาท วางเลยจ้ะ หยอดตู้เลยจ้า
ก็แม่นคำขวานนะครับ คำขวาน นั่งอยู่ด้วยนี่ นั่งไง นั่งไง
มาจ้า โยมมาจากจังหวัดอะไร ขออนุญาตเอ่ยถามจ้า สายบุญจากระยอง
กำนา กำนา
กองบุญ 100 บาท อนุโมทนา
กำมา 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 เต้า หนึ่ง สอง
นี่เนาะ ก็เป็นของโยม เราจะนำมะตูมแห้งนี่ไปผลิตเป็นวัตถุดิบผลิตน้ำมะตูมในวันถัดๆ ไป วันพรุ่งนี้เนาะ อนุโมทนา
ให้ครบเทวดา เพราะว่าเทวดาเรามีหกองค์ เชิญท่านเลย จะร่วมบุญภัตตาหารเช้า หรือจะเป็นบุญหลอดไฟฟ้า ก็อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นธนาคารบุญสุดท้ายนะครับ ก่อนจะถึงรอยพระบาทเลย อีก 120
เมียก็ยอมลงมา
ช้ารับแค่ 199 ชุดนะครับ อันนี้ขายก็เป็น 137 นะครับ ดังนั้นเหลืออีกหลายเจ้าภาพเลยนะครับ
พระราชเป็นไอ้ไผ่นะ อันนั้นเจี๊ยบ
100 บาทสามารถเลือกวัตถุมงคลได้ครับ
ပဵၼ်လႂ်။ ဢေႃႈ မီးၽြႃးမီးယူႇ ၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်မီးၼၼ်ႉႁႅမ်တႄႉၼၼ်ႉ ယၢင်ႇၵေႃႈ မီးယၢင်ႇႁွႆးတိၼ်သိူဝ်ယၢင်ႇၼၼ်ႉ လုၵ်ႉပႆႇလႆႈၵႂႃႇမႃးႁႃ ႁွႆးတိၼ်သိူဝ်။ မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းၵႂႃႇ မိူဝ်ႈၵႆႈႁဝ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉ ဢဝ်ႁၼ်ၵၼ်ပႅတ်ႈၵမ်း။ ၶႃႈမႃးၵူႈပွၵ်ႈလႄႈၼႆႉ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈပွၵ်ႈ။
สะดวกก็เขียนชื่อไว้นะครับ ใครสะดวกเขียนชื่อไว้
ၼႆႉၵေႃႈယွမ်းလူင်း
ใครไม่สะดวก
ၵၼ်ပႂ်ႉထႆ ၵႃႈ ဢူၺ်း ၵူၼ်းမႃးလႃႈ။
ทางไหนครับ ข้างหน้าครับ ทางไหนครับ
เชิญครับ พักก่อนได้นะครับ
ฮ่องเต้เสด็จแล้ว
ႁဝ်းၵေႃႈၵိၼ်ၼမ်ႉၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၶႃႈႁၼ်ၼင်ႇၼႆ ၶႃႈဢမ်ႇထၢမ် မီးသိုဝ်ႈလူၼ်ႉၼႆ ပႆထိူင်းယႃႇဝႃႈၼႆ ၶႃႈတႆးၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈ။
นั่งกันเลย ฮัลโหล คนเมาครับ หายเมาแล้วครับ
ထူဝ်းႁွင်ႉဝႃႈ တေၸႂ်လမ်ၼႆၵၼ်ၼႃႇ။ ၵေႃႈတိုၵ်ႉထၢႆႇတိၵ်ႉတွၵ်ႉၼႆ ထူဝ်းမႃးႁႅင်းၼႆဝႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ။
လွႆ 30 ဢူၺ်း ၸွႆႈတူၺ်းလူး ပေပၼ်တၢင်းၵေႃႈ မႃးႁွင်ႉဢဝ်မၼ်းၵႂႃႇ ဢဝ်ငဝ်းႁၵ်ႉႁူမ်တူမ်ဝႆႉပၼ် လုၵ်ႈယိင်းဢွၼ်ႇမႂ်း ႁွင်ႉဝႃႈ ယဵၼ်။ လွႆ 30 ဢူၺ်း လၢတ်ႈမၼ်းလူး ယၢၼ်လၢႆပၢၵ်ႇလၢၵ်ႇ ၼႂ်းဝူင်ႈၵၢင်ၵေႃႈယႃႇ ၸႂ်တိူဝ်းၵိုတ်းယူႇမီးႁိမ်းၸမ် လုၵ်ႈယိင်းဢွၼ်ႇမႂ်း ႁွင်ႉဝႃႈ ယဵၼ်။ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈသေၵဝ် ယႃႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ တၢင်းႁၵ်ႉႁႃယႃႇပေႁႂ်ႈလူႉလႅဝ် ႁႂ်ႈယဵၼ်ယုမ်ႇယမ် ပႂ်ႉထႃႈဢမ်ႇဝႃႈလၢႆပီ ပၼ်ၵဝ်တမ်းၸႂ်ယဵၼ်။ လွႆ 30 ဢူၺ်း ထႃႈတူၺ်းလႄႈ ၵဝ်ပၼ်ၵႂႃႇၵႂၢမ်း ၵေႃႈၸၢႆးမၼ်းမၢၵ်ႈမၢႆ ထိုင်ဝၼ်းၼိုင်ႈၵဝ်တေၶိုၼ်းမႃးႁႃ လုၵ်ႈယိင်းဢွၼ်ႇမႂ်း ႁွင်ႉဝႃႈ ယဵၼ်။ ပျေႃႇၸဵင်ႇလႆႈလႄႈ မပျေႃႇယႃႇပႃႇ ၶျိမ်းမီးတူတႆး လည်း ချစ်ခြင်းမခံခဲ့ရပါ။ မတည်သေးတဲ့ ဒီလောကရဲ့အထာ အချစ်ဆိုတာ လျှို့ဝှက်ချက်တစ်ခုပါ။ နေတာခိုင်မာမြင်လို့လေ တွေ့တဲ့ခါတိုင်းလဲ မဟုတ်ပါဘူး မပြောတာ ခန့်မှန်းလို့မရကောင်းတဲ့ခြင်းအရာ အချစ်ဆိုတာ လျှို့ဝှက်ချက်တစ်ခုပါ။ အပြုံးနဲ့ယှဉ်တွဲ နွေးခဲ့ဖူးတာလေခါခါ နောက်ဆုံးတော့ငိုတာချမ်းမြေပါ။ ကိုယ့်အတွက်မှာတော့ အချစ်စစ်ဆိုတာဟာလေ ထာဝစဉ်ပေးဆပ်ရခြင်းပါ။ ယုံကြည်လွန်းတဲ့ ဒီအချစ်မှာ ဘဝတစ်ခုကို ရင်းနှီး မီးနဲ့ရေနဲ့ကစားလာ အနိုင်ရှုံးတော့ကိုလည်းမသိသေးပါ။ အချစ်ဆိုတာ လျှို့ဝှက်ချက်တစ်ခုပါ။